สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณในราศีพฤษภมากันที่อีกหนึ่งราศีนะคะ ราศีพฤษภเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่วางไว้ใต้คลิปแล้ว ดูตะวันตกได้ดูแบบไทยได้ ถ้าลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เพราะมันคือดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งกับปัญหาของคุณทั้งนั้นโอเคไหม ระวางไพ่ให้แล้วอาจารย์วางไพ่แล้วเมื่อกี้นี้ คือมันอัดคลิปแล้วมันหลุดไปก็เลยวางไพ่ไปเสร็จสับพลังงานหลักของคุณค่ะอาจารย์เปิดไพ่ให้ทั้งหมดแล้วมาที่การงานการเงินแล้วก็ชีวิตโดยรวมๆก่อนนะจ๊ะ ไพ่ของคุณใบแรกเป็น7ไม้เท้าค่ะ7ไม้เท้าปัญหายังมีให้แก้ให้ไขอยู่ตลอดเวลาปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาเกี่ยวกับบุคคลปัญหาที่คุณต้องฝ่าต้องฟันเราก็ต้องตามแก้ไขแต่คุณจะมีความสามารถในการจัดการหรือแก้ไขปัญหานั้นได้ดีแต่มันรำคาญใจจุกจิกจุจี้อะไรอย่างนี้คุณเป็น Emperor ไหมคุณทำงานรับราชการหรือเปล่าเป็นงานรับราชการหรือว่าต้องทำงานกับพวกราชการต้องติดต่อประสานงานเจอกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขาสั่งเราต้องทำ <laughs> อารมณ์นั้นแต่คุณเป็นคนเก่งอาจารย์บอกแล้วความสามารถของคุณไม่ธรรมดาค่ะอุปสรรคบางทีเป็นอุปสรรคที่เล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่โตมากไม่ได้แก้ไม่ได้เป็นปัญหาที่คุณสามารถแก้ได้แต่มันจุกจิกกวนหัวใจมันเป็นความเบื่อหน่ายของตัวคุณเองนะจ๊ะในบางครั้งการงานดีค่ะการงานน่ะดี แค่รำคาญใจแค่นั้นเองนะคะแต่บางครั้งบางทีคุณก็มีเหมือนกันนะถ้าเจอปัญหาจุกจิกมากๆคุณก็หลุดเหมือนกันหลุดไปเลยอารมณ์นี้ มีเกณฑ์ของการไปทำบุญไหว้พระขอพรนะคะมีเกณฑ์ของการไปทำบุญ อะไรก็ตามที่เข้ามานะไม่ต้องเครียดหรอกค่ะอาจารย์มองเห็นไพ่ของคุณเรื่องการงานอาจารย์ไม่ห่วงเรื่องการงานไม่เป็นอะไรที่น่าวิตกกังวลเลยนะคะ เพราะว่าการงานคุณเป็นคนที่สามารถจะจัดการได้นะคะเรื่องของเงินยังมีปัญหาถาโถมค่าใช้จ่ายที่ยังไม่ balance กับรายรับสักเท่าไหร่มีปัญหาของการเงินที่คุณต้องใช้รายจ่ายมากกว่ารายรับอารมณ์นี้แต่คุณก็จะสามารถบริหารจัดการมันไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลใจคือปัญหาทุกปัญหามีทางแก้นะจ๊ะ คือการเงินของคุณยังต้องดิ้นรนยังต้องสาะแสวงหาอยู่ดีนะคะถ้ามีโอกาสไปทำบุญนิดนึงไพ่จบเป็นไพ่ของ The Death อาจจะมีการเลิกราหย่าร้างหรือจบจากเรื่องบางเรื่องเพื่อเริ่มต้นใหม่จากเรื่องบางเรื่องก็เป็นไปได้ช่วงนี้มีความเครียดมากกับเรื่องหลายๆเรื่องความเครียดที่ถาโถมเข้ามาอย่างที่บอกก็คือมีเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกจุกจิกกวนหัวใจนั่นแหละปัญหาเฉพาะหน้ามีให้แก้เสมอค่ะคุณต้องใช้ความพยายามและความอดทนถึงจะฝ่าฟันด่านนี้ไปได้ นอกนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงยกเว้นความรัก มากันที่ความรัก ความรักของคุณค่ะ คุณมีคู่ต่อสู้เยอะไหมคู่ต่อสู้ในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย บางทีคุณเองก็อาจจะไม่ได้เป็นคนตัดสินใจหรือไม่ได้บงการในความรักนี้คนที่คุณไปดีลด้วยเขาอาจจะมี คือเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำอะถ้าเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำคุณไปบังคับเขาไม่ได้ด้วยมีแต่เขาจะบังคับคุณขีดให้คุณเดินตามเส้นของเขาคนคนนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะต่อให้คุณ คือเหมือนกาไพ่ของความรักเนี่ยเหมือนเรายังรักกันเรายังมีใจให้แก่กันแต่มันมีคนที่เข้ามาเป็นคู่แข่งของคุณความรักของคุณอาจจะไม่ได้มีคนสองคนมีคู่แข่งด้วยแหละตัวคุณเองก็อาจจะมีรักครั้งเก่ารักครั้งใหม่หรือตัวคุณเองค่อนข้างมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณคิดว่าจบไปแล้วแต่อะไรมันก็ไม่จบค่ะบางคนมันจบกันไปนานแล้วแต่ยังย้อนคืนกลับมาได้อีกเป็นการจบแบบไม่ถาวรนะจบอยู่จบบางเรื่องบางเรื่องก็ไม่จบนะจ๊ะเพราะมันมีไพ่ The Magician นี้อะไรก็เป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้คุณคิดว่าจบไปแล้วเลิกไปแล้วเขาไม่อยู่แล้วสุดท้ายเขาก็กลับมาอีกแล้วอารมณ์ประมาณนี้แต่คุณเครียดกับความรักนะอาจารย์มองเห็นคุณนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับกับความรักทั้งที่คุณก็พยายามตัดอกตัดใจพยายามไม่คิดพยายามจะตัดอะไรที่เป็น ที่มันคิดมากที่มันวุ่นวายใจก็ตัดออกไปบ้างบางครั้งก็อยากจะจบแต่บางครั้งก็อยากมีไว้เพื่ออะไรกัน เพื่อความสุขเพราะความต้องการของคุณยังอยากมีตรงนี้อยู่ความรักรักกันแต่ไม่สดชื่นสมหวังเพราะว่ามีคู่แข่งในความสัมพันธ์ค่ะบางคนนะ ยังคาราคาซังอยู่กับคนเก่าคนเก่าเลิกไปแล้วคนเก่าก็กลับมาและคุณก็มีใครในบางคนอยู่ตรงนี้ด้วยช่วงนี้หันไปดูซิว่าตัวเองมีเสน่ห์ไหม มีเสน่ห์มากกับผู้พบเห็นนะคะใครก็เข้ามาก็ให้ความเขาเรียกว่าให้ความรักแก่เรานะจ๊ะแล้วก็คุณอาจจะมีผู้ใหญ่มาชอบ อาจจะมีพวกที่เป็นราชการตำรวจทหารราชการพวกที่ทำงานราชการอ่ะมาชอบพอคนที่ใหญ่กว่า คนที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะแต่คุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่ไหมคุณพยายามตั้งกำแพงกำแพงคุณสูงอีโก้สูงส่งมากนะจ๊ะพฤษภ Six of Cups คนรักเก่าๆกลับมาหวนคืนกลับมาหรือคนที่เลิกกันไปแล้วคนที่จบกันไปแล้วอ่ะมันจบไหมมันไม่จบหรอกถ้าถามว่าพังอีกแล้วจบอีกแล้วอาจารย์ทะเลาะกันอีกแล้วกี่ครั้งแล้วล่ะที่มันจบอ่ะแล้วก็กลับมากี่ครั้งสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมรักครั้งนี้อาจจะเป็น1ด้วยระยะทาง2ด้วยความรักที่มีคน3คนขึ้นไปอาจจะ4คน5คนก็ได้แล้วก็เป็นรักที่มีความแตกต่างระหว่างอายุสถานะ อายุที่แตกต่างสถานะที่แตกต่างคุณอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้หรือคุณมีเจ้าของก็เป็นไปได้พฤษภ The Death มาบอกอะไรไปทำบุญหน่อยนะคะไปทำสังฆทานนิดนึงมี The Death มาคุณพยายามจะ มีคนทำอะไรลับหลังคุณค่ะ คุณทำอะไรลับหลังใครหรือใครทำอะไรลับหลังคุณคะ ให้ระวังในเรื่องของการโกหกหลอกลวง การพูดไม่จริง การพูดปดไม่ซื่อ มีเกณฑ์ของการไปปาร์ตี้ด้วยไปปาร์ตี้ไปร้านราปาร์ตี้ จริงๆ คุณเข้มแข็งขึ้นเยอะละในความรักความสัมพันธ์เนี้ยแต่คุณตัดไม่ขาด เพราะอะไรถึงตัดไม่ขาด เพราะจักรวาลยังบอกว่าหลุมดำกรรมเก่าค่ะ อาจจะเป็นกรรมเก่าๆของคุณที่ยังต้องอยู่ตรงนี้ คนเรานะถ้ายังไม่หมดกรรมทำยังไงก็ไม่ออก แต่ถ้าหมดกรรมแล้วต่อให้ล้างไว้ก็ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นหลุมดำกรรมเก่านี้ยังปรากฏอยู่ตรงนี้ The Wheel of Fortune ลักษณะของไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบ รักไม่ดีแต่ก็ต้องจำเป็นมันเหมือนก็ไม่ได้อยากมีแต่มันก็มี มันเลิกกันไม่ได้ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรต้องถามใจคุณดูอะนะจ๊ะรักสามเศร้า third party คุณอาจแทงข้างหลังใครหรือใครแทงข้างหลังคุณก็ได้นะจ๊ะเขาอาจจะพูดไม่หมด พูดปดไม่ซื่อลับหลังเราเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่น หรือต่อหน้าเราเขาบอกว่าเขารักเรา แต่จริงๆเขารักเราจริงหรือเปล่าคุณรู้อยู่กันมานานขนาดนี้ไพ่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยอยู่กันมานาน อยู่กับคน3คน4คนนี้มันเนิ่นนาน อยู่กับปัญหาเดิมๆวงจรเดิมๆ อารมณ์นี้ ถามว่าจะเลิกกันได้ไหมอาจารย์ครั้งนี้ทะเลาะกันรุนแรงมาก ไม่เลิกค่ะ ไม่เลิก ไม่เลิก ถามตัวคนดูทำไมไม่เลิก และถามว่าสองคนนี้เป็นคู่กันไหมจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมกลับมาคืนดีกันแล้วเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก ถามว่าเป็นคู่กันไหมเป็นคู่หลุมดำกรรมเก่าบอกแล้วว่ากรรมเก่าค่ะ The Wheel of Fortune Judgment กรรมเก่าของคุณ คนคนนี้อาจจะมาเพื่อมาทำให้เรามีความสุขและมีความทุกข์ไปด้วยอารมณ์นี้ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยสุดท้ายแล้วจะได้มีคอมมิชเมนต์จะได้แต่งงานจะได้ตบได้แต่งกันไหมยังมองไม่เห็นตรงนั้น เอาธรรมะเป็นที่ตั้งไว้สถานะยังไม่มีค่ะเอาธรรมะเป็นที่ตั้งคือเขาอยากมาเขาก็มาเขาอยากไปก็ปล่อยเขาไปถ้ามันหลุดมันหลุดเองโดยที่คุณไม่ต้องพยายามไม่ต้องไปดิ้นรนให้ออกจากตรงนี้เพราะดิ้นรนยังไงยิ่งดิ้นเชือกก็ยิ่งมัดคอพฤษภ เพราะฉะนั้นถ้าไปไปเอง มันมี Two of Cups ป่ะมันเป็นคู่กันแล้วแหละบอกแล้วมันเป็นคู่แต่ไม่ได้เป็นคู่ที่แบบ จะเป็นคู่ที่ได้ตบได้แต่งอะเดเป็นคู่กรรมอะเด อารมณ์เนี้ย ถ้าเราอยากได้เราต้องการเรามักเจ็บถ้าคุณวาดหวังวิมานกับความรักครั้งนี้คุณเจ็บถ้าคุณไม่คิดอะไรกับความสัมพันธ์อยากมาก็มาอยากไปก็ไปคุณจะไม่เจ็บเท่าไหร่โอเคไหมจ๊ะ คุณอาจจะดีกว่าราศีพฤษภราศีเมษ ราศีพิจิกค่ะ ไปดูกันไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นไงชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตของคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นไงคะ Ace of Cups Temperance Temperance คุณอาจจะดีลกับราศีธนูค่ะ The Lover โอ้ชีวิตเขามีทางเลือกเยอะค่ะ จริง เขามีรักเยอะ เขาค่อนข้างมีเสน่ห์ เขาเป็นคนรัก คนราศีธนู ถ้าคุณดีลกับคนราศีธนู ราศีธนูเป็นราศีที่มีความอิสระในตัวเองสูง อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน คนราศีธนูมีความรู้สึกที่เป็นอิสระเสรีในตัวเองมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะอยู่ในความรักครั้งนี้ อย่าไปโฟกัสกับเขามากเกินไป เขามีรัก The Lover ค่ะ รักที่รักเยอะ รักคนเยอะ เขาอาจจะกลับไปแล้วก็กลับมากลับไปแล้วก็กลับมาในความรักความสัมพันธ์ที่เขาเองก็ เข้าไปข้องเกี่ยวกับ third น่ะเขาเป็นคนมีคนอื่นหรือคุณมีก็ไม่รู้ด้วยต่างคนต่างมีจ้ะ พฤษภ มีเด็กเข้ามาใช่โอ้โห ช่วงนี้เขาเสน่ห์แรงมากนะไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็หลงไปไหนใครก็ต้องการคือคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีความเป็น คือผู้จาดีอะละมุนอะอบอุ่นอะเป็นที่ต้องการของตลาดขึ้นห้าง เป็นของพรีเมียม ในตัวตนของเขานะแต่คุณถ้าคุณเห็นเขาพรีเมียมหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละเขามี choice เยอะตัวเลือกเยอะแต่เขาก็ไม่เลือกใครนะเขารักทุกคน The Lover The Lover 7ถ้วย King of Cup 1ถ้วย รักทุกคนค่ะ ถ้าคุณเจอความรักหรือคนที่คุณรักแบบนี้คุณจะเหนื่อยมากเพราะว่าเขามีความเสาะแสวงหาถึงเขาไม่เสาะแสวงหาก็มีคนเข้ามาเยอะ1 ถึง 16นี้ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดคะ เขากับคุณเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนครอบครัวรู้จักกันเป็นญาติกัน หรือคุณอยากเป็นครอบครัวนี้อีกครั้งเครียดคุณอยากได้เขาเหรอคุณอยากให้เขามาเป็นครอบครัวของคุณเหรอจิตตกนอนไม่หลับเครียดเพราะคุณวาดหวังเกินไปไหมคุณอยากเขากลับมาพูดจาดีๆกลับให้มารักกันเหมือนเดิมกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกลับมาเติมเต็มเพราะคุณรักเขามากๆคนเจ้าชู้นะคุณก็เป็นคนเก่งแหละเขาก็ไม่ไปไหนหรอกอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นอ๋อคุณอาจจะมีโชคมีลาภนะหรือรักครั้งนี้อาจจะมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนไหมคุณรักเขาเพราะเขา support คุณดีดูแลคุณดีหรือเขารักคุณเพราะผลประโยชน์คุณดูแลเขาดี support ดีไม่ว่าจะเรื่องของเงินไม่ว่าจะเรื่องของจิตใจไม่ว่าจะเรื่องของความช่วยเหลือ รักที่ไม่ได้มีรักอย่างเดียวเป็นจุด point นะคะรักที่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนแล้วกันเนาะ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะทดสอบเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาก็ยังอยู่ตรงนี้แหละเขาก็มีความผูกพันกับคุณแหละนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่ให้สถานะคุณนะเขาก็ไม่ให้สถานะรักนี้ยังไม่เป็นที่ถูกต้องนัก ไม่เข้าตำตอกออกทางประตูรักที่ให้อิสระซึ่งกันและกันรักที่เขาไม่ได้จริงใจ รักที่มีแต่ความเจ็บบางทีทะเลาะกันหงุดหงิดใส่กันทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันเจ็บอยู่เรื่อยๆเซ็งเป็ดคุณดีลกับคนฉลาด คนที่ค่อนข้างเขามีคน balance ไว้ในนี้แต่เวลาคุณจะไปเขาก็จะล้างเวลาเขาไปคุณก็จะล้างเอาเป็นว่าความรักนี้ต่างคนต่างฉลาดแล้วกันโอเคไหมแต่ถ้าใครเอาใจลงไปเล่นมากกว่าคนนั้นก็เจ็บมากกว่าแค่นั้นเอง โอเคปะอ่ะเขาต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม ต้องการเด็กแต่ว่าเขา มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณเยอะอะไรอย่าง Emperor ค่ะ บอกแล้ว คนคนนี้นิ่งๆเฉยๆควบคุมสถานการณ์ได้ดี The Hermit เขาไม่พูดเขาไม่ทำอะไรเลยเขาหงุดหงิดถ้าคุณไปต้องการไปวาดหวังไปต่อว่าต่อขานหรืออะไรในความสัมพันธ์เขาชอบความเป็นอิสระรักที่ต้องการอิสระ รักที่ให้อิสระซึ่งกันและกันค่ะรักที่ไม่ต้องการที่จะมาบอกว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกันคุณเขามีอิสระคุณมีอิสระแบบนั้นนะ <sighs> เขามีรักซ้อนอ่ะเขาโกหกคุณอ่ะเขาพูดไม่จริงอ่ะเขาพูดปดอ่ะเขาพูดไม่หมดอ่ะโอเคไหม เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ คุณจะทะเลาะกันระวังการทะเลาะกันด้วยค่ะการมีปากเสียงการทะเลาะแล้วเขาก็นิ่งเฉยใส่คุณนั่นแหละแล้วคุณก็ต้องกลับไปง้อเขาเหมือนเดิมนั่นแหละคุณง้อเขากี่ครั้งแล้วล่ะเพราะรักเราไม่ได้มีกันแค่ 2-3 คนหลุมดำกรรมเก่ายังอยู่ตรงนี้ค่ะ Judgment คือการยังไม่ได้รับการปลดปล่อยจริงๆพระเจ้ากาเบรียลแล้วปลดปล่อยไปแล้วแต่คุณไม่ยอมเขาไม่ยอมปล่อยหรือคุณไม่ยอมไปรักไม่ดีแต่ก็ยังรักกันไปยาวๆเลยโอเคปะคุณอาจจะดีลกับ ธาตุดินพฤษภกันมังกรความในใจที่เขาอยากบอกค่ะ Justice คุณถ้าคุณคุยดีกับเขาเขาคุยดีกับคุณนะรักที่มีเงื่อนไขซึ่งกันและกันคุณทราบถึงเงื่อนไขและอย่าล้ำเส้นในเงื่อนไขยังกลับมาดีกันได้แต่ว่าอย่าเยอะอย่าควบคุมอย่ารักที่มันอาจจะเริ่มต้นใหม่กันได้ทุกๆครั้ง ช่วงนี้เขางานเยอะเขาบอกเขางานยุ่งเขาไม่ค่อยมีเวลาเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจเพราะฉะนั้นอย่าเอาประเด็นไหนมาเป็นประเด็นหลักเขาจะไม่ไปไหนหรอกเขาก็อยู่ตรงนี้แต่เขาก็ไม่ให้ความชัดเจนคุณได้ไม่ไปแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นโอเคปะคุณอาจจะดีลกับราศีตุลค่ะขอไพ่แนะนำหน่อยนะ พฤษภ กอดรัดยิ่งกอดยิ่งรัด ยิ่งรัดยิ่งกอดกอดกันไว้แบบนี้ค่ะกอดกันไม่ปล่อยเลยค่ะแต่ก็ไม่ได้มีความสุขในการที่กอดกันไว้ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะกอดกันไว้เพื่ออะไรเพื่อสมบัติใครมีสมบัติเนี่ยเพราะเงินเพราะทองเพราะสมบัติเพราะสมบัติเพราะความอดทนที่มีถ้าได้คนนี้มาชีวิตเราสบายสบายอะไรอย่างนี้เปล่า น้ำผึ้งพระจันทร์ก็จะมีเกณฑ์ของการได้เจอหรือการได้ใช้ ช่วงเวลาสั้นๆร่วมกันนะจ๊ะ จบการศึกษาจริงๆความรักครั้งนี้มันจบไปนานแล้วแต่มันก็เริ่มต้นใหม่น้ำขึ้นให้รีบตักเขาบอกความสุขนั้นอยู่ไม่นานความทุกข์ก็เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอเขาอยู่กับเขา ให้ใช้พลังงานบวกๆสร้างความสุขอย่าเอาคำไม่ดีหรืออย่าต่อว่าต่อขานกันน้ำขึ้นให้รีบตักถ้ากลับมาแล้วได้เจอใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันก็ใช้คำพูดดีๆด้วยกันมันจะได้ไม่ทำให้ สถานการณ์และความตึงเครียดแย่เวลาเหลือน้อยค่ะมันต้องมีการจบการศึกษามาบอกว่า บางสิ่งบางอย่างมันต้องจบค่ะมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่มันจะจบถึงเวลามันจบแน่แต่มันยังไม่ใช่เวลานี้ไพ่เตือนว่าเวลาคุณเหลือน้อยแล้วถึงเวลาที่ดึงกันไปดึงกันกลับดึงกันกลับดึงกันไปเวลานั้นอาจจะหมดสิ้น น้ำขึ้นให้รีบตักความสุขมีให้รีบตวงไว้นะจ๊ะพฤษภ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ